สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดโครงการสัมมนาไตรภาคี เพื่อรับฟังความคิดเห็นกฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ รุ่นที่ 1 พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 งานในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ วันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2567 สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดโครงการสัมมนาไตรภาคีเพื่อรับฟังความคิดเห็นกฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ รุ่นที่ 1 พระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 ณ ห้องประชุมเมจิก 2 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด โดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทราบถึงหลักการและสาระสำคัญของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 รวมทั้งให้ผู้เข้าร่วมสัมมนามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อพระราชบัญญัติดังกล่าว เพื่อสำนักแรงงานสัมพันธ์จะได้นำความเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมสัมมนา ไปประกอบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 ต่อไป ซึ่งผู้เข้าร่วมสัมมนาประกอบด้วย ผู้แทนรัฐวิสาหกิจ ผู้แทนสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ และพนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน 115 คน ทั้งนี้รูปแบบการสัมมนาในช่วงเช้าจะเป็นการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 ต่อด้วยการเสวนาเพื่อแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อพระราชบัญญัติดังกล่าว สำหรับในช่วงบ่ายจะเป็นการประชุมกลุ่มย่อยเพื่ออภิปรายแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พศ 2543 ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ